คือกินเสร็จแล้วก็ทำมาเป็น reaction แล้วก็ร้องเสร็จโอ้ซีซาซีซาซีซาอย่างนี้ใช่ไหม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เนี่ยผมได้ไปซื้อมาม่าที่เซ็นทรัลมาครับแล้วก็วันนี้ผมกะว่าจะมาแข่งกินมาม่ากับเพื่อนกัน3คนนะครับผมกติกาของเราก็คือว่าใครกินเสร็จเร็วก่อนคนนั้นก็คือผู้ชนะใครที่กินช้าสุดนะครับผมคนนั้นจะต้องได้รับบทลงโทษที่แบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่แสนสาหัสเลยคือตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยผมดันไปซื้อแบบน้ำมาแทนคือเพื่อนผมเนี่ยเขาบอกว่าให้ซื้อแบบแห้งครับแต่ว่าตอนที่ไปดูเนี่ยมันมีแต่แบบน้ำแล้วก็มีคนมากมายคนเลยพยายามจะหาซื้อเจ้ามาม่าเผ็ดอันนี้ด้วย
สาหร่ายใช่ปะ
เออ ไอ้เหี้ยใส่ไปเถอะนะมันของแดกอ่ะมันเป็นของของมันอ่ะ
อร่อยไหมโอ้
เส้น
ดูซอสมันสิอย่างกับเลือดหมู
กูระเบื่อรถจริงๆเลย
แต่กูจะไปติดป้ายหน้าปากซอยว่าห้ามขับ
มันบอกว่ากูถ่ายคลิปอยู่ไอ้เหี้ย ผมมึงดูดิเหี้ยมึงถ่ายใกล้ไอ้สัตว์แม่งโคตรน่าแดกอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือกูโดน
มึงแม่งไม่ระวังเลยไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดมึงเข้าปากปุ๊บกูจะเริ่มจับเวลาละ
เอาล่ะเดี๋ยวจะเริ่มกินกันแล้วแต่คือผมคือแบบอย่าเพิ่งกินน้ำใช่ไหมคือกินเสร็จก่อนแล้วค่อยกินน้ำเหรอ
ใช่
เออ
อย่าง 3 2
ก็ได้ละ อยากรู้จริงๆว่าจะเผ็ดแค่ไหน
1
แป๊บนึงนะ
ไป
เห็นไหม
10 วิแล้ว
ก็อร่อยนะไม่เห็นเผ็ดเลย
อืม น่ากินจัง
ซอสเลอะปากกูเยอะมั้ยเนี่ยอร่อยมากๆเลยเนี่ย
คืออะไรชิ้นนี่คืออะไร
กูไม่รู้
มันไม่เผ็ดหรอกเว้ยมึงคิดไปเอง
เผ็ดได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
1 นาทีครึ่งผ่านไป
อยากกินน้ำ
ยังอย่าเพิ่งกิน
ยัง
คือกูไม่เข้าใจกูถ่ายคลิปอยู่ทำไมพวกมึงต้องขับรถผ่านวะเนี่ย โอ้ยร้อน
ร้อนใช่ไหมไม่เผ็ดใช่ไหมร้อนเฉย
ขนาดคนกินเผ็ดได้ยังเมือกแตกแล้วกูล่ะ
ๆโอ้ baby come on
ยัง
yeah
อีกนิดนึง
เอาให้หมดเว้ยแบบเทแล้วไม่มีอะไรไหลลงมา
นั่นไหนบอกว่าไม่เผ็ด
มันก็ไม่ได้เผ็ดอะไรมากหรอก
จิ๊บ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 หน้านี่คือหน้าจิ๊บมึงใช่ไหมไหนสัตว์
ดูหน้าคนจิบๆเลย อะไรของมึงวะ กูยิ่งกลัวๆอยู่
น้ำเนื้อน้ำด้วยน้ำมัน
โอ้ยน้ำมูกไหล
น้ำอะไรนะ น้ำอะไรนะ
โอ้ยดูเหงื่อ
เฮ้ยเส้นยังหมดเส้นยังหมดเรา
นิดนึง
ไอ้เหี้ยเสียนิดเดียวเองยังเอาอีกเหรอเนี่ย
เอาน้ำเข้าไปด้วย
เอาได้น้ำ ไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดไม่ไหวก็เข้าไปแหกปากในห้องกูนะ อย่าแหกข้างนอก
หมดยังหมดยัง
เดี๋ยวกูเรียนเลยไหมไอ้เหี้ย
เลียเลีย
ไม่ต้องพอแล้ว
ได้ก็ดีเลียได้ก็ดี
พอแล้ว
อืม
น้ำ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 
หยุดไปลอง
หยุดหยุดหยุด3 นาที 38 วินาที
เว้ย อยากกลับไปกินอีกไหม
อร่อยดีนะ
โอ้
เทไหมกูด้วย
เทต่อเลย
เอาไปกองให้หน่อย โหยสัตว์
นึกว่าจะเผ็ดกว่านี้อีกเนี่ย
นี่มึงบอกว่าไม่เผ็ดใช่ไหมเนี่ย
มึงดูสีหน้าของคนไม่เผ็ด
อากาศมันร้อน
เลอ
อร่อยดี
ว่ากูตายแน่ๆเลย
ไม่เผ็ดเลย
เอาชามมึงออกไป
ขอถามความรู้สึกหน่อยเวลากูได้กินไปอ่ะ
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วย
อ่า
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วย
เนอะทำไมล่ะ
เหมือนมึงกำลังจะเย็ดกูแล้วมึงก็ทำเสียงอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบไหมกับการกินแบบนี้
มึงคิดว่ามึงเป็นไอซิลเหรอไอ้เหี้ย
เอายัง
อ่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดนะกูเดี๋ยวก่อน
ฟาก นะกินกินดูปลายถ้าปลายนี่3 นาที 39นี่จบเลยนะครับ
ไม่มีทาง
ไม่มีทางกูจะคอยดูไป
ถึงกูจะไม่กินเผ็ดแต่กูเป็นคนกินเยอะนะเว้ย
ไอ้เหี้ยผงมันยังไม่ละลายแล้วมึงเทเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมึงดูดิ
คนตอนเป็นคนมันจะหายไป
โอ้ยเดี๋ยวหก
เอาจริงดิ
ใช่แล้ว นะหนึ่งสองดับเลยสัตว์ลองฟังแล้วกู
อื้อหือ อื้อหือ เส้นเหนียวชิบหาย
ไอ้เหี้ยมีกลิ่นดัดมิ้วลอยมาไอ้สัตว์ เผ็ดไหมปลาย
ของจิ๊บจิ๊บใช่ไหม
มันก็ไม่ได้เผ็ดมากหรอกแต่มันร้อน
ร้อนอะไรวะ
กูอยากกินน้ำมากเลยนะเหมือนเวรกรรมตามสนองไงไม่รู้
กูรู้มึงไม่เผ็ดหรอก
Acting over
มึงดูหน้ากู กูร้องไห้
ปลายเป็นอะไรไป ปลายเป็นอะไรไปมึงทาลิปมันด้วยไอ้เหี้ย
ทะเลาะกับแฟนไงร้องไห้เลย
หรือ ว่าทาลิปสติกไอ้เหี้ยเลอะปาก ดูน่าอร่อยนะ
อร่อยอะ
ไม่เลยเฮีย
ต้องเอาให้เส้นหมดนะเว้ย
น้ำด้วยนะน้ำ
กินน้ำเสร็จน้ำข้างในด้วย
เคลียร์น้ำแล้วกระดกเข้าปาก
นี่นะหมดแล้วนะ
ไม่หมดแล้วกินน้ำด้วย
ไหนไหนไหน น้ำโอ้ยเชี่ย
ทำได้ยังไงนะฮะมึงกล้าดียังไงนะฮะ
กี่นาทีกี่นาทีครับ
2 นาที 27
เย้2 นาที 27ไปไหนอะเฮ้ยคนแดกไปไหนแล้ว
กูไปล้างหน้าแป๊บนึง
อ๋อ
มารยาทไม่มีเลยเฮียเลอหาแม่งมา กินยี่
ยิ้มกระชากใจ
กระชากกระเทยควายเลยเฮียกระเทยเห็นที่นี่หลงเลยสัตว์
เมื่อกี้กูกินไปนิดนึง ขึ้นนี่เลย
ขึ้นหน้าขึ้นสมองอะไรชี้ใหม่เด้ ชี้มาคนดู
ขึ้นนี่เลย ไอ้เหี้ยกูเมื่อกี้กูลองกินแบบน้ำมันเพียวๆเลยไง
มาบอกเวลาให้
เฮ้ยทำไมมันของกูดูน้อยจังวะ
บอกการให้ก่อนเริ่ม เออ
เผ็ดไหมมาร์คกินแค่นี้ยังไม่เผ็ดหรอกเนาะ
ทำไมปากมึงส้มๆวะ เอ้ย
นี่โฆษณามาม่าเฮีย
ไอ้เหี้ยเนี่ยขี้เก่งเลย
ขนาดแดกมาม่ายังเก๊กใส่กล้องไงเฮีย เป็นเฮียเลย
อืมน้ำลายเหนียวเลยสัส
อี มีอะไรอยู่ตรงปากได้เฮียไอ้นี่คือยิ้มกระชากใจใช่ไหมเนี่ย มึงจะเก๊กอะไรเนี่ยมึงดูเวลาด้วยไอ้เฮีย คืออันนี้คือถ่วงเวลาความเผ็ดใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมันจะหมดแล้วเวลาอย่างนี้
มาร์ค น้ำมึงอะ
มากินได้นะ มึงกินอ่ะมึงกินอย่างนี้มันไม่ได้เว้ยไอโอ๊ตมึงต้องกินอย่างนี้
ชุ่มคอ
ไอ้เฮียเดี๋ยวหมด
ชุ่มคอ
รหัสลับของห้องเราอะไรวะก่อนเข้าห้องอ่ะ พูดดิ พูดทั้งเผ็ดๆนั่นแหละมาอย่ามองน้ำอย่ามองน้ำ
ชุ่มคอ
ผลไม้อะไรกินแล้วชุ่มคอ
เออ
ตอนนี้ชุ่มไปทั้งตัวเลย
ทุ่มหน้าคนเนี้ย
ชุ่มเหงื่อเนี่ย
นี่มึงใส่เสื้อมากะโฆษณาใช่ไหมเซเว่นเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงกินน้ำเลยนะเหมือนที่มึงบังคับให้กูกินน้ำอ่ะ เฮ้ยต้องกินเส้นให้หมดก่อนมึงอย่าขี้โกงเลยวะ ยังไม่หมดเลยเส้นน่ะ เดี๋ยว
เกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว
2 เวลา2 นาที 28
มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้วจะบอกว่ากูคนกูเหี้ย สัตว์ ผมนึกว่าแครอทนะเนี่ย
10 เม็ดแม่งไม่เผ็ด
มา
อะไรเหรอ
ไอ้เหี้ย
แครอท
บางคนก็กิน30-40 เม็ด
กูเข็ดกับพิษแล้วตอนนี้
15 เม็ด
yes แค่นี้พอแล้วกูกลัวมึงตาย
โอ้โห
แล้วไหนจะพริกในนี้อีก
โอ้ย ใส่น้ำปลาก็ได้นะเอ้ยดูมันรู้แล้วมันน่าจะเผ็ดมากเลยนี่ 16แล้วนะ
ก็ มึงไม่พอไงคนอย่างมึงอ่ะ
สัตว์อย่างกับน้ำจิ้มไอ้เหี้ยปลาย
ก็3 ห่อพอมั้งหม้อกูจะล้น <coughs> โอ้โหกลิ่นพริก <coughs> ไอ้เหี้ย กลิ่นแม่งโคตรทรมานเลยสัตว์ พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนกันได้ไหมเนี่ยน่ากินชิบหายมึงดูดิ แต่ว่ากูไม่รู้ว่าใส่เหี้ยเนี่ย มันจะน่ากินอยู่ไหม
พริกเนี่ยนะ กูจะเลิกทำคลิปก็ว่าไอ้เหี้ยอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ย
เอาแค่นี้พอแล้วกูกลัวมึงตายขี้แตกหรือมาโรงเรียนไม่ได้บอกกูด้วยนะ
คุณผู้ชมครับโอ้พริกเป็นเม็ดเลยแต่มันก็ดูน่ากินเหมือนกันนะปลายดูไอ้ปลายมึงส่องน้ำ
อันเนี้ยคือพริกที่ผมปั่นไป16 เม็ดแล้วก็รวมกับพวกผงของมาม่าในซองอีก6 ซอง
มาลองชิมดูไหม
แล้วก็ พวกพริกเผาอีก3 ซองแต่สีมันสวยมากเลยนะเหมือนแกงส้มเลย
ใช่สวยมาก
แกงส้มเหรอ อะไรวะ
เราใช้ได้
ว้าวดูพริกข้างในนั้นสิ
กินเป็นชั่วโมงอะกูว่า เอาละครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกันกับคลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนี่ยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะมีคลิปหน้าหรือเปล่าเพราะว่า ไม่แน่ผมอาจจะได้เข้าโรงพยาบาลอะไรก็ได้นะ
มือกูสั่นว่ะ โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาละครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์อย่าลืมกด subscribe <laughs> and thanks for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่ part นะครับ Thanks for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่ part นะครับสำหรับวันนี้ก็ bye
กูว่าไม่มีสาระแล้วมึงทำ